รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์กับการเปิดเทอมใหม่ปีสามเทอมสี่พบกับสามโรงเรียนสุดเก่ง โรงเรียนมาลีวิทยาจังหวัดนนทบุรี
กระโจมทอง
โรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์จังหวัดฉะเชิงเทรา
ชื่อเสียงของฉันดังระเบิดไกล
และโรงเรียนสวัสดีวิทยาสำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพ
หลับตาหลับตาครั้งใดแต่หัวใจน้องก็ไม่ยอม
ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ใครจะเป็นทีมที่สองที่จะผ่านเข้าสู่รอบ Champ of the champ ระหว่าง รองแชมป์ฤดูหนาวโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจังหวัดชัยภูมิ
สนธยา จะกลับบ้านนา
ก็อยากจะบอกเด็กๆว่าวันนี้ อะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้ แต่ห้วยต้อน top form ครับสุดยอดครับ
อดจะทนเต็ม
พบกับแชมป์ฤดูร้อนโรงเรียนเมืองคงจังหวัดนครราชสีมา
แต่สำหรับโชว์วันนี้ ห้วยต้อน top form เมืองคง ก็ top form เหมือนกันครับ
และโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบชิง Champ of the Champ ปีที่แปดเป็นโรงเรียนที่สอง ได้แก่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์
ประเดิมช่วงแรกกับชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการเปิดเทอมใหม่ปีที่สามเทอมสี่กับน้องๆทั้งสิบสองโรงเรียนหน้าเก่าหน้าใหม่มากันพร้อมเพรียงเลยครับและในปีที่สามเทอมสี่เรายังได้รับเกียรติจากคุณแมงปออาสยามมาร่วมในการตัดสินคู่กับครูเบิร์ตครับสำหรับรูปแบบโจทย์เพลงในเทอมนี้ก็คือสถานที่แห่งความทรงจำและผู้ที่จะมามอบรางวัลในเทอมนี้ได้แก่อาจารย์ชัยชนะบุญโชติศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผลงานเพลงที่สร้างชื่อได้แก่แม่แตงร่มใบและล่องใต้ สำหรับผลการจับสลากและลำดับการแข่งขันก็ออกมาเป็นดังนี้ครับ
ไปพบน้องๆจากโรงเรียนมารีวิทยาจากจังหวัดนนทบุรีกับบทเพลงสาวเพชรบุรีค่ะ
หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่นฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกลไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า ขอบุญลูกมีเพียงต้นยา วาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจน้อง ขอถามสักคำยังคุณคงทุ่งกระโจมทองไง สอง ใจ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ตัวอ่อนกันดีจัง
โรงเรียนโรงเรียนแรกเพิ่งมาครั้งแรกด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหนักร้องสูงแต่ว่าไม่เท่าไหร่เพราะว่าอยู่อยู่บนตึกเลยเนี่ย
ใส่สูงมาก
โอ้ใส่สูงมากเลยลูกเอ้ยเดินประคับประคอง
อ่าแนะนำตัวเองเลยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐิฐาจิตหาน อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มาจากโรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีค่ะ
ถามเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครูแมงปอคะวันนี้น้องเป็นยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกว่าเพลงสาวเพชรบุรีเป็นเพลงที่ร้องยากมากนะคะ ยากมากๆ พอได้ฟังน้องร้องแล้วเราแบบทึ่ง เพราะว่าผู้ใหญ่บางคนยังร้องไม่ได้ขนาดนี้เลย คือพี่จับไม่ได้ว่าน้องตื่นเต้นตรงจุดไหน
อ๋อ
เพราะว่าทุกอย่างมันดูแบบพลิ้วไปหมดอะ
เนาะเป๊ะหมด
ดู
อืม
เลย
smooth ดูเป๊ะไปหมดเลย
อืม
โดยรวมแล้วแบบพี่ชอบมาก คือถ้าร้อยคะแนนพี่ก็ให้ร้อยเต็มอะ
โดยเฉพาะเด็กรุ่นนี้เนาะสิบเอ็ดขวบทำได้ขนาดนี้ต้องยอมรับเลย
ค่ะ ถือว่าเก่ง ถือว่าเก่งค่ะ
ค่ะ
มาถึงในเรื่องของการโชว์ค่ะครูเบิร์ตขา
ครับในเรื่องของการโชว์เดี๋ยวเอาเรื่องขององค์ประกอบโดยรวมก่อนนะครับเรื่องเครื่องแต่งกายนักเต้นนะครับก็มีความเป็นทุ่งกระโจมทองดีนะครับก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเต้นเลยเขาก็ชัดเจนดีอาจจะมีบ้างเรื่องรองพื้นบางท่านอาจจะใช้แป้งแป้งแป้งฝุ่นธรรมดารองพื้นก็ชี้แจงไว้นิดนึงว่าถ้าเราจะรองพื้นต้องเป็นรองพื้นของของเมคอัพอะครับของการแสดงจะดีกว่าเพราะไม่งั้นน้องๆพอเหงื่อซึมแล้วมันจะแตกมันจะกลายเป็นผืนทุ่งกระโจมทองไปนะมันจะด่างๆอะครับคือมันจะต้องเป็นรองพื้นของของเครื่องสำอางในการแสดงเท่านั้นคือ
ด่างๆใช่ไหมคะ
อืม
แต่งได้ไหมแต่งได้แต่แต่งอ่อนๆเท่านั้นเองไม่ใช่เอาแป้งธรรมดามาทาแล้วบางคนมันจะหน้าแตกๆไปนะครับคราวนี้มาเรื่องของเทคนิคการเต้นนะครับก็เปิดเปิดโรงเรียนมาโรงเรียนแรกเลยก็มีมาตรฐานที่ใช้ได้ทีเดียวเลยคือในเรื่องของการจัดระเบียบเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้ไม่ติเรื่องปลายมือปลายเท้าเลยปกติจะต้องพูดกันทุกเทอมทุกปีเลยแต่โรงเรียนนี้ไม่ขอติเรื่องปลายมือปลายเท้าเลยคือเตรียมตัวมาดีอันนี้น่าชื่นชมนะครับสรุปโรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดนนทบุรีนะครับก็สามารถพัฒนาได้อีกปรับรายละเอียดทั้งหมดที่กล่าวมาโรงเรียนนี้จะไปได้เร็วในระดับประถมเลยครับ
ค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ
โอ้โห ค่ะมาลุ้นคะแนนพร้อมๆกันนะคะโรงเรียนที่มาครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้โชว์เป็นโรงเรียนแรกด้วยนะคะ
ค่ะ
ตื่นเต้นตอนนี้จับไม้จับมือกันเลยและโรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีจากจังหวัดนนทบุรีทำคะแนนไปได้แปดจุดเก้าศูนย์คะแนนค่ะ
โอ้โห เยอะเลยนะ มาครั้งแรกนี่ถือว่าไม่ธรรมดา
มาครั้งแรก ได้คะแนนเกือบเก้า
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้โห
เอาละค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรีจากจังหวัดนนทบุรีค่ะทำคะแนนไปได้ แปดจุดเก้าศูนย์ คะแนนนะคะเข้าประจำบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งไปเลยเชิญประจำที่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้น้องๆโรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดนนทบุรีก็ได้ขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งด้วยคะแนน แปดจุดเก้าศูนย์ คะแนนช่วงหน้ายังเหลืออีกสองโรงเรียนส่วนตอนนี้ไปสนุกกับมุกสั้นตลาดสดตอนรูปติดวิญญาณ
ขอบใจนะจ๊ะ อะไรของแกวะโก้แล้วรับล่อๆฮะ ทำอะไรอ่ะอะ
แต่งร้านแต่งร้านนั่งก่อน โอ้ย
อืม
แต่งร้านเชื่อเรื่องวิญญาณปะ
เฮ้ย เรื่องผีเรื่องวิญญาณนี่นะเจ้าเข้าทรงฉันเชื่ออยู่แล้วมันมีจริงนะโก้
โกโก้จะบอกว่าโกโก้ถ่ายรูปติดวิญญาณมา
เฮ้ย มา ถ้าติดจริงๆเดี๋ยวฉันจะพาไปหาคุณริวมาจะดูหน่อย
เดี๋ยวสิมันน่ากลัวมากเลยแต่งร้านแน่ใจว่าแต่งร้านกล้าดูนะ ตั้งใจดูให้ดีๆนะ
เอออะ
อย่าตกใจนะ
เอออะเอาเอาเอา
นี่แต่งร้าน
เฮ้ย เฮ้ย อะไรของแกเนี่ย
ก็รูปติดวิญญาณไงแต่งร้านอย่าเรียกว่ารูปติดวิญญาณเลยแต่งร้านเรียกว่ารูปคู่กับวิญญาณเลยดีกว่าเออ
เสียเวลาขายของดีกว่า
ไม่กลัวเลย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ไดมอนด์บลูผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด ผลิตภัณฑ์ ที โอ เอ ยาเพียแคม สบู่เบนเน็ต เชฟโรเลตเทลเบเซอร์ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับกับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ในบรรยากาศของปีที่สามเทอมสี่ผ่านไปเมื่อช่วงที่แล้วกับโรงเรียนมาลีวิทยาจังหวัดนนทบุรีกับบทเพลงสาวเพชรบุรี
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนวัดบางวัวนะคะสายเสริมวิทย์จากจังหวัดฉะเชิงเทรากับบทเพลงสาวสุพรรณหวานแหววค่ะ
ฉันลูกสาวตะแหวงบ้านอยู่สนแตงจังหวัดสุพรรณ ทำนาทำไรไปวันๆแต่ว่าตัวฉันชอบแต่ร้องเพลงเขาเรียกฉันว่าอีแววลูกสาวยายแต๋วนั้นร้องเพลงเก่ง เมืองสุพรรณไม่เคยวังเวงถ้าฉันร้องเพลงทุกคนต้องชอบกัน อีแววเมืองสุพรรณอีแววเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงของฉันดังระเบิดไกล ใครๆเข้าก็เชิญก็จ้างไม่เคยเว้นว่างใครจ้างฉันก็ไป งานบุญงานบวชงานแต่งเลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ ไม่เคยไม่เคยคองขัดถ้าใครให้อัดพันสองพันฉันก็ไป อีแววลูกสาวตะแหวงค่าตัวไม่แพงฉันมาจ้างได้ แต่งงานบวชหน้าไกลๆถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน
อ้าวแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุจิราจันกลางเดือนชื่อเล่นชื่อน้องหมิวอายุเก้าปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์ค่ะ
ทางถนัดของครูแมงปอเลยค่ะ เพลงเร็วค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้น้องๆน่ารักไหมคะ
น่ารักมากน้องน่ารักมากแล้วก็ทำให้พี่แบบ สนุกไปด้วยคืออยากลุกขึ้นเต้นด้วย <laughs> เพราะว่าเวลาน้องน้องไม่ได้แบบว่าร้องแล้วก็แบบ
อา
เหมือนตาลอยๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่น้องพยายามจิกหน้าพี่ตลอดเลยเฮ้ยพี่เพียงปอจะเต้นด้วยเปล่าเต้นด้วยเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักค่ะแต่ว่าเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อเวลาที่น้องร้องไปด้วยและเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องไปฝึกเรื่องของพละกำลังให้มากกว่านี้เพราะไม่งั้นมันจะส่งผลต่อเอ่อพลังในการปล่อยเสียงออกมาเนี่ยเสียงมันอาจจะสั่นได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยรวมแล้วก็สนุกสนุกดีค่ะ
ใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาในเรื่องของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
เรื่องของโชว์ขอพูดเรื่องอันนี้ก่อนเลยพอตอนมายืนแล้วจะหันหลังใช่ไหมครับพอเพลงขึ้นแล้วก็หันปึ๊บมาเนี่ยโอ้โหพลังส่งมาเยอะมากกระเด็นเลยรู้สึกแบบพลังแห่งความสุขความสุขสนานนะครับกลุ่มเนี้ยเขาจะมีในจุดดีที่ที่อยากจะชื่นชมคือพลังแล้วก็ ไม่เครียดตัวแดนเซอร์นะครับตัวนักร้องก็ขนาดดูตัวแดนเซอร์และเสียงร้องยังคลอไปด้วยกับการดูท่าเต้นด้วย คืออารมณ์เพลงสนุกสนานดีไม่มีใครเครียดเลยแม้แต่น้องบีครูเบิร์ตก็ไม่เห็นเลยว่าไปผิดอะไรอารมณ์สนุกสนานดีนะฮะอันนี้น่าชื่นชมก็คือกล้าที่จะแสดงออกแสดงว่าจากที่ฟังสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้คืออยากจะมาจริงๆมันมีความอยากละซึ่งหลายๆโรงเรียนเนี่ยไม่มีนะครับลูกหลายๆโรงเรียนยังกลัวยังไม่กล้ายังเลยแต่หนูมีความอยากแล้วอันนี้คือจุดที่ดีที่น่าชื่นชมส่วนในเรื่องของท่าเต้นมันเป็นท่าเต้นง่ายไปนิดนึงเพราะว่าในการแข่งขันถ้าเราเปรียบเทียบจากหลายๆทีมอันนี้เราต้องยอมรับว่าเพื่อนๆก็เก่งอีกต้องหลายโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาตัวเราเองด้วยเยอะๆเพราะว่าท่าเต้นยังเป็นท่าเต้นเบสิกอยู่ง่ายๆกระโดดเกาะวิ่งไปวิ่งมาเราจะต้องมีท่าที่หลากหลายกว่านี้เด็กๆต้องกลับไปฝึกฝนเยอะๆเพิ่มท่าเต้นเยอะๆเราอย่ายอมแพ้นะครับโดยรวมแล้วโรงเรียนบางวัวสายเสริมวิทย์จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีเอกลักษณ์ด้านความจริงใจพัฒนาด้านเทคนิคการเต้นนะครับและหัวใจลูกทุ่งกลุ่มนี้ไปถึงฝันแน่นอน
และโรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์จากจังหวัดฉะเชิงเทราทำคะแนนไปได้ แปด จุด สามศูนย์ค่ะ แสดงว่าโรงเรียนมารีวิทยาจากนนทบุรีจังหวัดนนทบุรียังนั่งอยู่ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งบัลลังก์ที่หนึ่งนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเป็นยังไงนะคะ แปดจุดสามศูนย์ นี่ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่มีมาตรฐานที่ดีนะคะเพราะบางบางโรงเรียนได้เจ็ดกว่าเท่านั้นเองนะคะอ่ะวันนี้ค่ะบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับสองของเรานะคะเป็นของโรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์จากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะมีคะแนนอยู่ แปดจุดสามศูนย์ คะแนนค่ะ
นั่งบัลลังก์เลยลูกนั่งบัลลังก์
ประจำบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับสองเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนสวัสดีวิทยาสำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพมหานครกับบทเพลงอีสาวเมืองนครค่ะ
หลับตาหลับตาครั้งใดแต่หัวใจน้องก็ไม่ยอมหลับ หลับตาหลับตาครั้งใดแต่หัวใจน้องก็ไม่ยอมหลับ คิดถึงหนุ่มเมืองนครจนรุ่มจนร้อนนอนกระส่ายกระสับ หลับตาหัวใจไม่ยอมหลับหลับตาหัวใจไม่ยอมหลับคิดจะนั่งรถกลับไปเมืองนครคิดจะนั่งรถกลับไปเมืองนคร จากมาจากมาเล่าเรียนมาเล่าเรียนถึงในกทมจากมาจากมาเล่าเรียนมาเล่าเรียนถึงในกทมไม่คิดจะลืมแฟนเดิมที่ส่งที่เสริมพาน้องมาเรียนต่อไม่เคยหลงชาวกรุงเยินยอไม่เคยหลงชาวกรุงเยินยอเพราะมีแฟนรูปหล่ออยู่เมืองนครเพราะมีแฟนรูปหล่ออยู่เมืองนคร อยากคืนอยากคืนสวนยางคืนสวนยางเพราะน้องเป็นคนตายอยากคืนอยากคืนสวนยางคืนสวนยางเพราะน้องเป็นคนตายไม่รักหนุ่มกรุงใจดำขอบอกขอย้ำว่าไม่เปลี่ยนแฟนใหม่ จบเรียนจะหวนคืนปากตายจบเรียนจะหวนคืนปากตายขอพี่จงเชื่อใจสาวเมืองนครขอพี่จงเชื่อใจสาวเมืองนคร
โอ้โห
หล่อชุดสวยอะชอบอะโนรา
ชอบเนาะชุดสวยเป็นโนราประยุกต์นะ
อะไรเงี้ยเนาะ โนราประยุกต์จริงๆอ่า
อัดพีซสวยเลยอ่ะนักร้องแนะนำตัวลูก
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชิชนกแก้วโพ อายุ สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสวัสดีวิทยาเขตวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะ
ครูแมงปอค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้ถือว่าได้เพลงที่ยากมากมากๆเลยนะคะ เพลงนี้ยากมาก คือ มันต้องใช้เสียงที่กว้างอะต่ำต่ำจริงๆ สูงก็สูงจริงๆ แล้วก็ด้วยด้วยระยะเวลาที่น้องเขามีในการซ้อมนะคะ มันค่อนข้างน้อย ซ้อมเช้ากลางวันเย็น ก็บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะส่งผลต่อเสียงที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างเราได้เพลงมาซ้อมในช่วงแรกเราร้องได้อะต่ำเราลงถึงอะสูงเราขึ้นไปถึงอะแต่พอเราซ้อมเยอะๆเยอะๆเค้นมากๆเนี่ยพอถึงวันจริงๆมันมันอาจจะไปไม่ถึงก็ได้ด้วยด้วยเสียงมันช้ำไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็ก็ต้องแล้วก็ เพลงนี้มันมีช่องให้หายใจน้อยมาก เพราะว่าต้องลากเสียงยาว เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกในเรื่องของการหายใจเรื่องกำลังในการร้องเพลงนะคะ ออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
มาในเรื่องของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
ในเรื่องของโชว์ที่โดดเด่นก็คือเครื่องประดับศีรษะนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าดูดีๆ มันคือเกี้ยวนางธรรมดา แต่ว่าเอา เอาชิ้นส่วนของผ้ามาประดับ เลยทำให้กลายเป็น เซิร์ชประยุกต์ไปนะครับ ดูสวยงามดูมีความเป็นชัดเจน คือคอนเซปต์เขาชัดเจนแนวทางชัดเจนดีเสื้อผ้าสีสันสวยงาม ชุดนักร้องนะครับ สวยหมดทุกอย่าง fitting ดี ติดที่สีนั่นเอง ถ้าลดสีให้มันเป็นสี beige หรือสีพาสเทลอ่อนๆลงมาหน่อยเนี่ยก็จะสมวัยมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นฟ้าอ่อนชมพูอ่อนเทาอ่อนได้หมดเลยนะครับที่สีมันดูหนักไปนิดนึง เลยทำให้ดูสูงวัยไปนิดนึงนะครับ ถ้าลดตรงนี้ได้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรสวยงามดีหมดจดนะครับ คราวนี้ก็มาเรื่องของเทคนิคการเต้นนะครับ ใช่ครับเพลงนี้ยากขอบอกเลย เพราะว่าจังหวะมันจะมีจังหวะของทางใต้คล้ายๆตะลุงเนี่ยนะครับกำกับอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กจะทำยังไงที่จะไม่หลงจังหวะ แล้วก็แสดงลีลามา ปรากฏว่าออกแบบได้ดีนะครับ มีความเป็นระบำความเป็นระบำนี่หลาย ๆ ท่อนทีเดียวเลย คือพร้อมและสวยงามดีนะครับ แปรแถวดี เปิดตัวนักร้องดี นักร้องเองด้วยความที่เป็นแดนเซอร์มาก่อน ก็สามารถที่จะใส่ลีลาผสมผสานลงไปทำให้ดูไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็แปรแถวหลากหลาย แนวคิดชัดเจนนะครับ โดยรวมโรงเรียนสวัสดีวิทยาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ มีความตั้งใจ มีความพยายามที่จะรักษาอนุรักษ์ความเป็นลูกทุ่ง และก็ส่งเสริมอย่างสม่ำเสมอ ครูเบิร์ตและรายการเป็นกำลังใจให้อยู่ในรายการนานๆเลยครับ
และโรงเรียนสวัสดีวิทยาสำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ทำคะแนนไปได้ แปด จุด ห้าห้าค่ะ นั่นแสดงว่าโรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์นะคะ จากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นั่งอยู่ว่าที่บัลลังก์ที่สองนะคะจะต้องกลับบ้านนะคะ
ลูกลูกยังยืนอยู่ลูก น้องฟิล์มลูกรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
ที่ได้ขึ้นมานั่งอันดับสอง
ค่ะ
จริงๆหวังคะแนนไว้เท่าไหร่
แปดค่ะ แปดอัพค่ะ
เอาแล้วก็ได้ตามความความหวังเลย
อ๋อ
แปดจุดห้าห้า นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีด้วย
แต่ว่าอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ
ต้องไปคุยกับเขาสักหน่อยนะคะ
วัดบางวัว เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ความรู้สึกไหนบอกความรู้สึกนะส้มหน่อยสิลูก โถแม่คุณเอ้ย ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก โอเคค่ะโอ้ร้องไห้ถึงนั้นเลยลูกเอ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะแดนเซอร์แดนเซอร์มาลูกมา ไปลูกไป ไปลูก บอกตอนนี้กระจองงองแงเลยตอนนี้
ป่ะ แล้ววันนี้นะคะโรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์จากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็รับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน แอล เอ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ที โอ เอ็น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เลี้ยวซ้ายค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ โอกาสหน้ากลับมากันใหม่นะครับ สรุปผลการแข่งขันในตอนนี้ โรงเรียนสวัสดีวิทยา สำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพ ก็สามารถขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับสอง ส่วนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาหากับมุกสั้นตลาดสดตอนไม่ทันแล้ว